มีคนถามคุณแม่ว่าถ้าคุณแม่ตายไป สิ่งที่คุณแม่สร้างมันจะอยู่อย่างไร ลูกศิษย์ตอบคุณแม่ว่า คุณธรรมของคุณแม่จะยังอยู่ในใจของเขา และถ้าเผื่อคุณธรรมของคุณแม่ยังอยู่ สิ่งตรงนี้ที่คุณแม่ทำก็ยังอยู่ต่อไปและให้อย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเหมือนกัน
ตารามหาสถูป สถานที่แห่งการภาวนา เพื่อพัฒนาโพธิจิต ด้วยหัวใจโพธิสัตว์ ประกอบด้วยสองส่วนได้แก่ ส่วนบนเป็นองค์พระอารยตารามหาโพธิสัตว์ ความสูง 21 เมตร ส่วนที่สองเป็นสถาปัตยกรรมที่รองรับองค์พระอารยตารามหาโพธิสัตว์ มีความสูง 9 เมตร ฐานด้านล่างมีความกว้างและยาว 21 เมตร ส่วนลานสักการะด้านบนมีความกว้างและยาวถึง 32 เมตร ออกแบบเป็นอาคารอเนกประสงค์ที่เรียบง่าย สอดรับกับธรรมชาติ และแฝงด้วยคติธรรมที่ภายในสามารถรองรับผู้ปฏิบัติธรรมได้มากกว่า 100 ชีวิต นับเป็นอาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่แห่งเดียว ท่ามกลางธรรมชาติของหุบเขาโพธิสัตว์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ที่สามารถคุ้มแดด คุ้มฝน ให้กับผู้คนที่เข้าร่วมกิจกรรมธรรมะต่างๆ อย่างยั่งยืนขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่ามหากุศล เพื่อสร้างตารามหาสถูป กองบุญละ 21 บาท เพื่อทอดผ้าป่าในวาระชาตการ 71 ปี ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุต ในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ณ เสถียรธรรมสถาน กรุงเทพมหานคร ทางบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 796-2-02843-2 หรือ www.sds.or.th ยากอย่างไร ก็จะทำให้สำเร็จ เพราะมีปัญญา